สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะแอดมินเขียนวันที่ผิดนะคะพี่น้องจ๋าก็มี FC ทักมานะคะ ที่จริงเป็นของวันที่19นะคะแอดมินเขียนวันที่ผิดนะคะถ้าไปย้อนดูคลิปเก่าของแอดมินนะคะว่าแอดมินเขียนวันที่ก่อนแล้วก็ค่อยเขียนตัวเลขไปนะคะก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องจ๋า ก็แนวทางเข้านะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะไม่เขียนวันที่ผิดนะคะอภัยให้แอดมินด้วยนะคะพี่น้องจ๋าแอดมินไม่ได้ตั้งใจให้เขียนผิดนะคะ91นะคะก็มานะคะ91 71นี้หลุดไปนะคะว่าแล้ว36ต้องมานะคะถ้าใครดูคลิปแอดมินเขียนไว้ตรงนี้มาจริงๆนะคะ36ดูพี่น้องตัวชอบด้วยนะคะ02ก็หลุดนะคะ85จับ5มาหลายคู่เจาะไม่เข้า18ก็ไม่มีนะคะ55เข้านะคะ31 31ก็ไม่มีสรุปแล้วนะคะ แล้วเข้าเฉพาะกิจล่างพิเศษหลุดบนหลุดล่างปกติเข้าบน VIP เข้าบนหลุดล่างนะคะโอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเราก็มารับชมของวันนี้ก็เลยจ้าวันนี้เขียนวันที่ไม่ผิดนะคะสำหรับสายวิ่งก็จะมี 3มี9มี5มี0มี6มี1นะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่8กับ4นะคะ เราก็มาเจาะกันนะคะ8ก็จะมี82 84 83นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี34 43นะคะ30 81 23 71 20นะคะ ส่วนเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็จะมี7 7 8 8 3 3แล้วก็0 0นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะเป็น นะคะ ส่วนชุดกันที่แอดชอบก็จะเป็น3443นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงกันปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า